คนอาจจะมีลักษณะกระปิดกระปรอยนะคะแต่หากมีเลือดประจำเดือนออก
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ซ้ำหลังที่เราประจำเดือนหมดไปแล้วควรจะ
เส้นทางที่ทุกท่านได้ชมอยู่นี้เป็นเส้นทาง
ไปปรึกษา คุณหมอ หรือบางคนประจำเดือนตาม
ผาแต้มนะครับจังหวัดอุบลราชธานี
หลังวันแรกไม่มาแล้วก็มีประจำเดือนต่อเนื่อง
เป็นดินแดนที่อยู่ตะวันออกสุดของประเทศไทย
หรือบางคน มาปะติดปะปรอยเดือนละ 2-3 ครั้งก็ถือว่าประจำเดือนผิดปกติเหมือนกันนะพี่น้องนะถ้าประจำเดือนมาก่อนแต่งนะคะแต่ถือว่าประจำเดือนมา
ผาแต้มเป็นอุทยานหินนะครับ
ไม่สม่ำเสมอ ส่วน
มีสถานที่สำคัญก็คือ ภาพวาด 3,000 ปี มีหินที่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ตาม อีโลเคชันได้แก่ฝนแดดลมทำให้รูปร่างของหินแตกต่างกันไป มีการผุกร่อนสึกกร่อนแล้วก็ที่การรักษารูปทรงเอาไว้ได้ก็เป็นหินที่รูปร่างหน้าตาแปลก ทำให้ทุกคนต่างก็เข้ามาชมกัน วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2558 นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 7 นาฬิกา ซึ่งฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ จุดที่ จะชมตะวันออกครั้งแรกตะวันแรกของ วันที่ 19 กรกฎาคมก็เลยเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้มาดูทางหน้าซุ้มวนอุทยานก่อนจะเข้าไปนะครับ เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่ตอนตี 4นะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังมาดูมาชม กำลัง เจรจาครับกำลังจะออกจากสถานที่ ของผาแต้มแล้ว
ผมไม่เห็นอะไรเลย
ครับพื้นที่ ดั้งเดิมอันนี้ถือว่าเป็น พื้น
ไม่มันมีภูเขาไฟบอกว่า
ดินเก่าหรือเป็น
เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ย
หินเก่า หินนั้นจะสังเกตว่าเป็นเทือกเขาที่มีหินลักษณะแบบเดียวกันเรียกว่าหินทรายนะครับ หินทรายตัวนี้
สองชั้นไอ้ยอดเห็ดอะ
ก็จะ
ยอดเห็ดไอ้
มีการสลัก
ทรายไอ้โคนเห็ดไอ้หินอะไรเออทุกอย่าง
เป็น สถานที่สำคัญสำคัญเช่นเขาพนมรุ้ง เขาพระวิหารแล้วก็ที่ สำคัญคือวัดนครธมและนครวัดนะจะเป็นหินประเภทเดียวกัน ครับมีร้านค้าข้างนอกของ ผาแต้มนะครับ ผาแต้มนั้นอยู่ติดกันกับริมแม่น้ำโขง ถ้าข้ามฝั่งไปก็จะเป็นฝั่งของ ประเทศลาวนะครับ อันนี้เป็นบ้านช่องของฝั่งไทยนะ
แต่มันก็จะเห็นว่าฝนตก
ก็ต้องขอยุติ นำเสนอทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝนตกมันดูวิวทิวทัศน์ไม่ชัดเจนนะครับ กิ่งไม้หักลงมา ขวางถนนเลยนะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายครับสวัสดีครับ